สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับผมกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับผมวันนี้จะเป็นซีรีส์นะครับเสน่ห์ในตัวคุณและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจนะครับผมของแต่ละ ราศีนะครับผมในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผมจะเป็นพลังงานรวมนะครับว่าช่วงนี้คุณมีพลังงานในการดึงดูดคนอื่น หรือมีเสน่ห์อะไรด้านไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบจะ 5,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับ ก็กิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับผมทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะลงเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนท่านที่ต้องการจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปเป็นการขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับเสน่ห์ในตัวของชาวราศีมังกรนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับผม ขอเสน่ห์ในตัวของชาวราศีมังกรในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมังกรในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมังกร ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากพอสมควรนะครับผมเหมือนกับว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นในสิ่งอะไรใหม่ๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการงานนะครับผมว่าเป็นเสน่ห์ที่อยู่ในตัวของคุณนะครับผมช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่พร้อมที่จะริเริ่มสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆแล้วคุณก็จะตั้งใจในการทำกับสิ่งนั้นมากๆนะครับผมมาพลังในความพยายามของคุณนี่แหละครับผมและพลังในการที่ไม่กลัวที่จะเริ่มต้นไม่กลัวที่จะออกไปเจอกับอะไรสิ่งใหม่ๆและในบางคนเนี่ยอาจจะออกแนวมีโลกส่วนตัวของตัวเองมากพอสมควรนะครับผมว่าโลกส่วนตัวของคุณเนี่ยช่วงนี้จะอยู่กับการทำงานนะครับผมช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยน่าจะอยู่แบบอยู่บกมุ่นอยู่กับการทำงานหนักมากนะครับผมซึ่งมันจะเป็นออร่าหรือจะเป็นเสน่ห์ของตัวคุณนะครับผมว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของการที่คุณจะมีความ มุ่งมั่นในการที่จะพยายามทำอะไรให้สำเร็จนะครับผมคุณเหมือนกับว่าจะพร้อมที่จะออกไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ และคุณก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ด้วยนะครับผมและช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมังกรเหมือนกับว่าความคิดจะค่อนข้างเปิดมากนะครับผมช่วงนี้สมองของคุณจะค่อนข้างเปิดค่อนข้างจะมีเหตุมีผลในการที่จะทำอะไรในสิ่งต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะกับเรื่องการงานนะครับผมว่าเสน่ห์ของคุณตอนนี้จะอยู่ที่การทำงานเป็นหลักเลยนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เหมือนกับทำอะไรเนี่ยคุณก็จะคิดออกมาได้ถูกต้องเสมอนะครับผมมาช่วงนี้ชาวราศีมังกรเหมือนจะมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์สูงมากๆนะครับผมเพราะไพ่ของคุณมีทั้ง The Fool แล้วก็มีทั้ง Magician ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ประกบกับเรื่องของการทำงานด้วยนะครับผมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรดวงเปิดในเรื่องของการทำงานมากๆนะครับผมแล้วตรงนี้เป็นเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นของคุณมากๆนะครับผมเป็นเสน่ห์ที่อยู่ในตัวคุณมากๆจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะช่วงนี้เนี่ย คุณน่าจะได้รับการมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมเพราะตอนนี้ดูท่าทางแล้วสมองแล้วก็ดวงของชาวราศีมังกรค่อนข้างจะเปิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับแล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆด้วยนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการที่คุณพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะสู้ไม่ถอยนะครับผมโดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับผมช่วงนี้ดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรจะมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์ในการเปิดมากนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วคุณก็จะทำมากกว่าพูดด้วยนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณพุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำแล้วคุณก็จะมีการวางแผนในการจัดการการงานของคุณเสมอๆด้วยนะครับช่วงนี้ดวงของชาวราศีมังกรเนี่ยจะเปิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นเสน่ห์ที่จะเป็นออร่าที่ออกมาเลยนะครับผมว่าคุณจะค่อนข้างที่จะมีลักษณะของการที่คุณวางแผน คุณมีการคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แล้วคุณก็มุ่งมั่นที่จะทำแล้วคุณก็มีความมั่นใจในตัวเองเกินร้อยด้วยนะครับแล้วตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมตอนนี้คุณจะได้รับการมอบหมายงานหรือว่ามอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญเสมอๆนะครับผมมีโอกาสสูงมากๆด้วยนะครับผมที่มีเกณฑ์อาจจะได้คุณอาจจะได้รับงานที่สำคัญจากเจ้านายหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือ การเลื่อนขั้นในช่วงนี้ด้วยนะครับผมว่าเสน่ห์ในเรื่องการทำงานของคุณออกมาค่อนข้างจะสูงมากแล้วคุณก็มีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากๆด้วยนะครับช่วงนี้ดูท่าทางแล้วชาวราศีมังกรจะดวงเปิดมากๆในเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับว่า เสน่ห์ในตัวคุณในช่วงนี้จะมีเรื่องอะไรอีกนะครับผมโอ้ ช่วงนี้ดวงคุณค่อนข้างจะรุ่งโรจน์มากๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจริงนะช่วงนี้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มองอะไรค่อนข้างจะสดใสมองโลกในแง่ดีมากๆนะครับผมเหมือนกับว่าดวงการงานของคุณค่อนข้างจะเปิดแล้วตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างของคุณมากๆนะครับผมคุณจะได้รับการมอบหมายในสิ่งที่สำคัญสำคัญเสมอนะครับผมและคุณก็จะมาทำมันได้อย่างสำเร็จโดยดีด้วยนะครับผมความพยายามความมุ่งมั่นความฉลาดในเรื่องของการทำของคุณเนี่ยครับผมจะเป็นส่วนที่ดึงดูดคนเข้ามาหาคุณทั้งในเรื่องของความรักด้วยก็ตามนะครับผมเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็มีความเสน่ห์ตรงที่ว่าคุณน่ะมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยแหละครับผมมันจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดทำให้คน คนรักหรือว่าคนรอบข้างอยากจะเข้ามาหาคุณนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะการที่เขาจะเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจจะเห็นความฉลาดจะเห็นความมั่นใจในตัวคุณนะครับผมทำให้ตอนนี้คนอยากที่จะเข้ามาลายล้อมชาวราศีมังกรนะครับผมแล้วคุณก็มีค่อนข้างจะมีดวงที่เปิดนะครับผมช่วงนี้ทำอะไรคุณหยิบจับอะไรคุณก็สำเร็จไปหมดนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณมองโลกในแง่ดีและมีพลังงานบวกเข้าหาชาวราศีมังกรมากๆนะครับผมถือว่าคุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดในเรื่องของการทำงานมากๆนะครับผมเหมือนกับช่วงนี้คุณสมองคุณเปิดรับในสิ่งใหม่ๆแล้วคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรเต็มที่และตรงนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดผู้คนรอบข้างเข้ามาหาตัวคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกนะครับผมว่าคุณมีเสน่ห์ด้านไหนอีกสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมังกรในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมังกร ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะโอ้โห โอ้ ชัดเจนเลยนะครับผมชัดเจนเลยว่าคุณช่วงนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นในการที่จะทำงานในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จจริงๆนะครับผมความไม่ยอมแพ้ความอุตสาหะของคุณเนี่ยแหละครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในเครื่องแบบหรืออาจจะทำงานติดต่อสื่อสารติดต่ออะไรในแดนไกลหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับดวงการงานของคุณรุ่งโรจน์มากแล้วตรงนี้มันเป็นเสน่ห์หรือเป็นออร่าของคุณจัดเลยนะครับผมขึ้นไพ่คุณเนี่ยขึ้น2รอบเลยนะครับทั้งฝั่งเมื่อกี้นะครับในกองเมื่อกี้แล้วพอมาเปิดกองนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับผมช่วงนี้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณนะครับผมเหมือนกับว่าคุณพูดอะไรคุณก็จะมีพลังไปหมดนะครับคนก็จะเชื่อถือคุณไปหมดไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะผมโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรต่างๆก็ตามแล้วตรงนี้ครับผมซึ่งจะเป็นเสน่ห์สำคัญมากๆที่จะดึงดูดคนรอบข้างเข้ามาหาคุณทั้งในเรื่องของคนรักในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของเจ้านายหรือลูกน้องอะไรต่างๆก็ตามนะผมเหมือนตอนนี้ความมั่นใจของตัวคุณเนี่ยพุ่งทะยานถึงที่สุดนะผมแต่ก็ส่วนหนึ่งมาจากความประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผมแล้วก็ในความพยายามที่อดทนสู้ไม่ถอยของคุณนะครับผมคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยคุณจะทำจนเหนื่อยแล้วคุณจะทำจนถึงคนสุดท้ายเสมอคนอื่นเขากลับบ้านหมดแต่คุณก็จะยืนหยัดทำมันอยู่ไม่จนแบบว่าไม่เสร็จงานไม่เสร็จคุณไม่เลิกนะผมแล้วพลังในความทุ่มเทพยายามของคุณเนี่ยแหละครับผมซึ่งมันจะเป็นการผลิดอกออกผลออกมามากๆนะครับผมว่าคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการอดทนในเรื่องของการทำงานมากๆแล้วการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับผมทำให้ตรงนี้เป็นเสน่ห์สำหรับชาวราศีมังกรมากๆนะครับผมทำให้ตอนนี้คุณเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนมากพอสมควรเลยนะครับผมค่อนข้างที่ จะดูดีแล้วค่อนข้างที่จะดึงดูดคนได้มากนะครับผมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของชาวราศีมังกรนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม ดูท่าทางแล้วช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นและพยายามทุ่มเทกับมันจนถึงที่สุดนะครับผมซึ่งตรงนั้นนะครับผมเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนเข้ามาหาคุณได้มากนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ โอ้ คุณพร้อมจะชนจริงๆนะครับผมคุณพร้อมจะชนจริงๆถ้ายิ่งถ้าเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือเป็นเรื่องอะไรนะครับผมคุณไม่ยอมแพ้เลยนะครับผมคุณพร้อมที่จะบู๊พร้อมที่จะสู้แล้วคุณก็มีความเด็ดขาดมีความเป็นผู้นำสูงมากๆด้วยนะครับผมในช่วงนี้นะเวลาที่คุณตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะทำมันเต็มที่แล้วคุณจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะครับผมแล้วถ้าใครมาขัดขวางใครมาขวางหน้าอะไรคุณพร้อมจะชนหมดนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับผมคุณจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญแล้วก็มีความอบอุ่นมากๆด้วยนะครับผมในช่วงนี้นะชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ทุ่มเทมุมานะอุตสาหะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อให้ได้มาซึ่งในความสำเร็จของหน้าที่การงานของคุณด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นพลังออร่าของคุณมากๆนะครับผมเป็นพลังงานหลักของชาวราศีมังกรเลยความทุ่มเทความมุ่งมั่นและความรักครอบครัวของคุณนี่แหละครับผมและความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรเป็นเสน่ห์ของชาวราศีมังกรในช่วงนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ต่อไปมาดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับผมว่าชาวราศีมังกร ที่ดูภายนอกเนี่ยดูท่าทางเป็นคนที่ต่อช่วงนี้ทุ่มเทมุ่งมั่นพยายามอุตสาหะแล้วก็มีความไม่ยอมแพ้ต่อเรื่องงานการแล้วภายในจิตใจของคุณเป็นยังไงนะครับผมขอสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม ขอสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้ สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในของคุณนี่ค่อนข้างจะขัดกับบุคลิกภายนอกคุณเลยนะครับผมสิ่งที่คุณต้องการนะถึงแม้ภายนอกของคุณเนี่ยจะดูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะกลัวเป็นคนที่ทุ่มเทมุ่งมั่นก็ตามนะครับผมแต่ภายในจิตใจของคุณมีลักษณะของการที่แอบเหงาแล้วคุณต้องการที่จะมีใครมาคอยดูแลเคียงข้างข้างกายมากๆนะครับช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีภาวะของการที่แข็งนอกอ่อนในเอาซะมากๆเลยนะครับผมใจคุณนะครับผมคุณต้องการการดูแลคุณต้องการความมั่นคงในชีวิตแล้วคุณก็เป็นลักษณะที่การที่คุณแบบทุ่มเทแล้วก็การที่คุณไม่หยุดนะครับผมเพราะว่าคุณต้องการที่จะมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้างหรือว่ามีใครสักคนมาให้กำลังใจคุณนะครับผมคุณก็เลยพยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะดิ้นรนเพราะว่าคุณต้องการที่จะได้รับการยอมรับนะครับผมคุณต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือจากคนรักหรือจากอะไรก็ตามนะครับผมภายนอกของคุณที่ดูถ้าแข็งแกร่งซะเหลือเกินคุณพร้อมจะสู้พร้อมจะลุยกับอุปสรรคใดๆแต่ในจิตใจของคุณค่อนข้างจะเหงาค่อนข้างจะรู้สึกของการที่ต้องการจะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างมากๆนะครับผมแล้วคุณก็มีความปั่นป่วนภายในจิตใจมากๆเลยนะครับผมว่าคุณมีความปั่นป่วนคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกไม่ค่อยจะมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะครับผมแต่คุณก็มีความพยายามมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะมีเกิดความลังเลเกิดความปั่นป่วนเวลาที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะครับผมแต่ความดื้อความไม่ยอมแพ้ในจิตใจของคุณอาจภายนอกของคุณเนี่ยคุณดูแกร่งนะคุณดูเป็นผู้ใหญ่คุณดูแบบว่าทำอะไรก็สมความสำเร็จแต่ในใจของคุณเนี่ยซ่อนความเป็นเด็กซ่อนความโลเลลังเลเอาไว้ในใจมากพอสมควรเลยนะครับแล้วคุณก็ต้องการใครสักคนหนึ่งมาจับมือมาบีบมือบอกคุณว่าเฮ้ยคุณไม่ต้อง พักบ้างก็ได้ คุณไม่ต้องทุ่มเทขนาดนี้ก็ได้นะผมแต่สิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณไม่หยุดนะครับผมเพราะว่าคุณต้องการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และคุณก็ต้องการที่จะ เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ กับใครสักคนหนึ่งนะครับผมมันเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีมังกรนะครับผมอยากที่จะรอใครสักคนมาเคียงข้าง หรือว่ารอในการเริ่มต้นอะไรกับใครบางคนอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำของชาวราศีมังกรช่วงนี้ได้รับแรงผลักดันมาจากการที่คุณอยากจะได้รับการยอมรับ หรืออยากที่จะมีคนอยู่เคียงข้างกายเนี่ยครับผมแล้วคุณก็อยากที่จะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งนะช่วงนี้ท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรค่อนข้างจะโหยหาความรักโหยหาคนที่อยู่เคียงข้างมากๆนะครับผมแล้วก็โหยหาการยอมรับมากๆนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นแรงขับดันภายในจิตใจของคุณที่ทำให้คุณทุ่มเททำอะไรอย่างสุดความสามารถนะครับตอนนี้คุณจะเป็นลักษณะของการที่ทำจนถึงที่สุดทำเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาสู่ตัวคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของการยอมรับจากสังคมหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณน่าที่จะต้องการความรักมากกว่านะครับผมคุณต้องการคนที่คุณหมายปองนะครับผมคุณก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้เขาหันมามองคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรนะภายนอกนะคุณดูเหมือนแข็งแกร่งคุณดูเหมือนประสบความสำเร็จแต่ในใจคุณเหงามากนะครับผมแล้วคุณก็มีความเป็นเด็กที่ซ่อนอยู่ภายในแล้วคุณก็มีความลังเลเกิดขึ้นในใจมากๆด้วยนะครับผมแล้วคุณก็ต้องการที่จะเริ่มต้นในการทำอะไรบางอย่างกับใครบางคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจนะครับผม คุณรอใครบางคนจริงๆนะครับผมคุณรอใครบางคนที่จะมาดูแลคุณนะครับผมที่จะมาอยู่เคียงข้างที่จะมาคอยปลอบประโลมคุณมาให้ความอบอุ่นกับคุณมาให้ความรักกับคุณมากๆดูท่าทางแล้วชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับผมที่คุณมุ่งมั่นในการทำงานหรือคุณแสดงออกว่าเฮ้ยคุณเก่งคุณแกร่งอะไรแค่ไหนนะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับตัวของคุณภายในจิตใจคุณเนี่ยมีความเหงามากๆนะครับผมมีความต้องการใครสักคนหนึ่งมีความสับสนมีความเป็นเด็กมีความต้องการการโอ๋จากใครบางคนมากๆนะครับผมดูท่าทางแล้วชาวราศีมังกรช่วงนี้จะโหยหาความรักโหยหาการยอมรับจากคนรอบข้างมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเหมือนคุณรอใครสักคนหนึ่งอยู่แหละครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัว Judgment ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวของ King of Cup ด้วยนะครับผมตอนนี้คุณต้องการใครสักคนหนึ่งอาจจะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแต่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็รอคนคนนี้มากๆนะครับผมคุณก็เลยพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้รับการยอมรับจากเขานะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักหรือจะเป็นเจ้านายหรือจะเป็นอะไรของคุณก็ตามนะครับผมแต่คุณต้องการการยอมรับจากเขาแล้วคุณก็ต้องการการคำชมจากเขานะครับผมว่าสิ่งที่คุณทำคุณเก่งคุณเยี่ยมคุณประสบความสำเร็จ คุณต้องการได้รับความชมจากคนคนนี้นะผมไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักของคุณหรือว่าจะเป็นอดีตคนรักหรือจะเป็นเจ้านายหรือเป็นใครก็ตามนะครับผมแต่คุณต้องการการยอมรับจากคนคนนี้นะครับผมคุณก็เลยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างจนสุดความสามารถนะครับผมสำหรับตัวคุณนะถึงแม้บางครั้งคุณจะเหนื่อยคุณจะมีความรู้สึก ลังเลบ้างคุณจะมีความรู้สึกอยากจะโดนโอบ้างอยากจะอะไรบ้างก็ตามนะครับผมแต่ชาวราศีมังกรช่วงนี้จะทำไม่ยอมหยุดแล้วตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของคุณด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือเสน่ห์คุณดึงดูด คนที่คุณไม่ได้ต้องการเข้ามานะผมแต่คนที่คุณต้องการเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ่ะติดอะไรบางอย่างทำให้คุณอ่ะพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คำชมจากคนคนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้วยนิสัยของเขาหรือว่าด้วยอะไรต่างๆของเขาก็ตามนะผมหรือด้วยความดื้อหรือด้วยความอะไรต่างๆของเขาก็ตามนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าเขาคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้านายเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนรักของคุณก็ตามนะผมแต่คุณต้องการนะที่คุณทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างกับเรื่องงานเรื่องการอะไรต่างๆนะผมแค่คำพูดของคนคนเดียวเท่านั้นนะครับผมที่คุณต้องการก็คือเฮ้ย คุณยอดเยี่ยมรักนะต้องการแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณรอคอยคำพูดหวานๆหรือการโอ๋จากคนคนหนึ่งอยู่นะครับผมเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของคุณมากๆด้วยนะครับพอไพ่ออกมาเนี่ยมีทั้ง Judgment มีทั้ง Ace of Pentacles นะครับผมคุณรอคอยคำพูดดีๆ หรือรอคอยใครคนนั้นใครบางคนกลับมาอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถึงแม้ภายนอกคุณจะดูแข็งแกร่งเพียงใดก็ตามนะผมแต่ภายในของคุณเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแล้วค่อนข้างจะขัดกับบุคลิกภายนอก และคุณก็เหมือนกับจะรอคอยคำชมจากใครบางคนอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีมังกรในเรื่องที่ว่าเสน่ห์ในตัวคุณเป็นยังไง และสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของคุณคืออะไรนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงสำหรับในซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ